MODX Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็น Workstation รุ่น Semi Pro ของ Yamaha นะครับ Plus มีอะไรบ้างนะครับทำไมถึงเป็น Plus แล้วต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับ สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ ตอนนี้เป็นมือคีย์บอร์ดให้กับวง The Parkinson นะครับ
เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรนะ ก็แค่ทำมาฉันไม่เคยพูด
วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Music Me นะครับ และ MODX Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็น Workstation รุ่น Semi Pro ของ Yamaha นะครับ Plus มีอะไรบ้างนะครับทำไมถึงเป็น Plus แล้วต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับ ทีนี้นะครับจะมาดูสเปคของ Yamaha MODX Plus นะครับ ตัวที่อยู่กับผมตรงนี้นะครับเป็น Yamaha MODX 6 Plus นะครับ ที่น้ำหนักเพียงแค่ 6.6 กิโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าเบามากนะครับ หยิบย้ายโยกย้ายไปเล่นที่ไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ในส่วนของ body นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ จากที่เป็นสีเงินใช่ไหมครับ บางทีเรายกเราจับมันก็อาจจะมีถลอกบ้างนะครับ แต่พอเป็นสีดำด้านเนี่ยผมก็รู้สึกว่าทนทานมากขึ้นนะครับ สีก็อาจจะไม่หลุดไม่หายนะครับ ในฝั่งของเสียงนะครับ ตัว sampling นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 part part แรกก็คือเป็น AWM2 นะครับ อีก part หนึ่งก็คือ FMX Synth นะครับ ก็คือตัวเนี้ยพิเศษมากนะครับสำหรับ MODX Plus ก็คือจะเพิ่มจาก MODX ตัวเดิมนะครับ จาก 64 เมกเป็น 128 เมกนะครับ แล้วก็จะมี performance นะครับที่มากับเครื่องนะครับ มากถึง 2,227 เสียงนะครับ คือเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังจะมี preset ต่างๆนะครับ อีก 256 preset นะครับ ซึ่งแล้วแต่เราเลยครับ เราจะไปผสมเสียงทำอันนั้นอันนี้นะครับ และในแต่ละ performance นะครับ ก็สามารถ layer ได้ทั้งหมด 16 part นะครับ ซึ่งโอ้โห ผมถือว่ามันก็มากพอที่จะทำให้มันจบได้ใน 1 เครื่องเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือ Polyphony นะครับ ในฝั่งของ FMX นะครับ จากเดิมที่มีอยู่ 128 เมกนะครับ เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น 256 เมกนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับในส่วนของ RAM Memory นะครับ ที่เอาไว้เก็บพวก sampling ต่างๆนะครับ จากเดิมที่มีอยู่1 จิกนะครับ เพิ่มเป็น 1.75 จิกนะครับ เท่ากับ Yamaha Montage เลยนะครับ แล้ว Yamaha MODX Plus นะครับ ก็จะมี preset นะครับ เพิ่มมาจากเดิมนะครับ จากที่ปกติ Best of MODX นะครับ อันนี้จะเพิ่มมาเป็น Best of MODX Plus 1 และ 2 นะครับ ในฟังก์ชันตัวของ MODX Plus นะครับ ก็จะเป็น Touch Screen นะครับ ให้เราจิ้มที่หน้าจอได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี Super Knob นะครับที่เอาไว้ control นะครับ อันนี้โอ้โห แบบว่าปุ่มนี้มหัศจรรย์มากนะครับ คือเราสามารถตั้งค่าให้มันคุมตรงนั้นตรงนี้นะครับ ดังเสียงเบาเสียงเปลี่ยน part เปลี่ยนนั่นนี่โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับ Super Knob ตัวนี้นะครับ และที่ต่างจากเดิมไปอีกก็คือปุ่มนะครับ จะเป็นในส่วนของ modulation wheel นะครับ และ pitch bend นะครับ จากที่เดิมเป็นพลาสติกนะครับ แล้วพอเป็นยางเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันถนัดมือมากขึ้นนะครับ ติดมือมากขึ้น จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ผมเอาไปเล่นในเวทีต่างๆ มาแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของผม อันนี้ในคู่มือไม่มีบอกนะ ผมรู้สึกว่าจริงๆ แล้วภาค Output นะครับ ก็คือช่อง Output ที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับของ MODX Plus เนี่ยดีกว่าเดิมประมาณ 10-20%นะครับ ถ้าเทียบกับตัว MODX นะครับ เพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็ใช้ preset เดิมนะครับ จากที่ใช้ MODX ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ ถ่ายข้อมูลมาที่ MODX Plus ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันมีความแน่นแล้วก็อิ่มขึ้นนะครับสำหรับ MODX Plus นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ แต่ที่อยู่กับผมตรงเนี้ยเป็นรุ่น 6 นะครับ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมชอบรุ่น 6 เพราะว่า 1 คือน้ำหนักเบาครับ ไม่ถึง 10 กิโลนะครับ ก็คือสามารถยกพกพานะครับ สะดวกมากครับ แต่ถ้าใครที่ชอบเครื่องที่น้ำหนักไม่หนักมาก แต่ว่ามีลิ่มเพิ่มจำนวนมานะครับ ผมก็แนะนำรุ่น MODX Plus ตัว 7 นะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคีย์เปียโนเลยนะครับ ก็ไปตัว 8 ได้เลยครับ ผมรู้สึกว่าฟังก์ชันหรือเสียงอะไรเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ แล้วด้วย OS หรือ System ของเจ้า MODX Plus เนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนกับ Yamaha Montage ที่เป็นตัวท็อปของ Yamaha เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับของ MODX Plus นะครับ ว่าเป็นยังไง มีอะไรแล้วก็เข้าอะไรยังไงตรงไหนนะครับ touch screen ตรงนี้ใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆ มีไว้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูในช่วงต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับ ก็คือตัว Super Knob นี้นะครับ ที่ถอดแบบมาจาก Yamaha Montage นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับ อย่างเสียงเนี้ยมันผสมระหว่างเปียโนธรรมดากับ FM เปียโนใช่ไหมครับ พอเราปุ๊บหมุนอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเสียงของ FM ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะลดเสียงของตัวเปียโนไม้ลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่จริงๆมันทำอะไรได้มากกว่านี้เยอะมากนะครับสำหรับตัว Super Knob ตัวนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมจะพูดถึงที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชันของ Scene นะครับ จะมี Scene 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ถ้ายังทำได้อีกก็คือกดลงมานะครับ เป็น 5 6 7 8 นะครับ Scene นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ Scene ก็คือเอาไว้คุมนะครับตั้งการตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ในแต่ละ performance นะครับ ที่เรากดปุ๊บ สมมุติว่าเนี้ยผมตั้งเป็นอันนี้เสียงเปิดเปียโนสุดใช่ไหมครับ พอเรากดไปที่ 4 ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเปียโนธรรมดาผสม FMX นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องเอามือไปหมุนนะครับ ก็คือจะตั้งค่ามาพอดีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น fader นะครับ ที่สามารถเอาไว้เบาเสียงเร่งเสียงนะครับ ของ part ทั้งหมด 8 part นะครับ เลือกได้เลยนะครับสำหรับเรื่อง Touch Screen นะครับ เราก็ไปที่ Live Set ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าอยากจะได้ไหนก็จิ้มเอาได้เลยนะครับนี่เห็นไหม หรือว่าการจะเลือกเสียงหาเสียงนะครับ เราก็ไปที่ Category นะครับปึ๊บเห็นนะครับ ทีเนี้ยมีทั้งหมดเลยนะครับ แถมยังจะพิมพ์ชื่อได้อีกนะครับ ว่าเราจะเอาชื่ออะไรนะครับเห็นไหมผมลองดูปึ๊บนี่จะออกมาทุกหมวดรวมกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้อยู่แค่ในเฉพาะหมวดของ Lead ก็เลือกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแสดงแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Master Volume นะครับ เอาไว้ดังเบาเสียงทั้งเครื่องเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็น USB Volume นะครับ ก็คือเป็นเสียงจาก USB จากตัวเครื่องที่ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็น gain นะครับสำหรับ Input นะครับ เช่นเราเอาไมโครโฟนหรือเอากีตาร์ต่อเข้ามาที่ตัว Yamaha MODX Plus ตัวนี้นะครับ กด on นะครับ แล้วก็ปรับดังเบาได้เลยนะครับ อันนี้ Pitch Bend ครับ อันนี้ Modulation Wheel ครับ แล้วก็ Assign 1 2 นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะสั่งการนะครับ เช่น Assign 1 เราอาจจะใส่ Vibrato Assign 2 เราอาจจะใส่ Reverb Delay นะครับ เราก็ตั้งได้หมดเลยนะครับ ทีนี้จะมีนะครับ motion sequence นะครับ ก็คือเอาไว้สั่งการพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับ ตามที่เราตั้งครับ Arpeggio ก็คือให้มันวิ่งวิ่งเนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็คือ Arpeggio on off นะครับ คือกดเปิดแล้วเรากดค้างไว้เนี่ยเสียงก็จะเล่นของมันเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ motion sequence on off นะครับแล้วก็นี่ octave ขึ้นลงนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบชอบ transpose นะครับ เห็นไหมครับข้างล่างนี้ให้เรากด shift ก่อนนะครับ ค้างไว้ปุ๊บ แล้วเราก็กดลบเห็นไหมครับ ก็จะแสดงที่หน้าจอนะครับ transpose -2 -1นะครับ อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนฟังก์ชันข้างบนนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เลือกนะครับ ตามแถวนี้นะครับ Tone Effect นะครับ EQ แล้วก็ Arpeggio บวกกับ Motion Sequence นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ปรับ Cut Off Resonance นะครับ หรือตัวนี้ปรับ curve ของเสียงครับ Attack Decay Release Reverb นะครับ EQ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะลองปรับ EQ ให้ดูแล้วกันนะครับ เราต้องเลือกตัวนี้ครับปึ๊บปึ๊บมาที่ EQ นะครับ ทีนี้จะขึ้นตรงจอเห็นไหมครับ Low gain mid frequency นะครับ mid gain แล้วก็ high gain นะครับ เราก็หมุนตรงนี้ปรับได้เลยนะครับ ดูจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็น แล้วถ้าอยากจะปรับ EQ ของแต่ละ part อีกนะครับ เราก็จิ้มไปที่แต่ละ part ครับ แล้วก็นี่ครับ ปรับได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากนะครับ ก็คือการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ให้เราไปที่ utility นะครับปึ๊บ ทีนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เอาไว้ตั้ง velocity curve นะครับ บางคนชอบกดแรงๆ บางคนชอบกดเบาๆนะครับ แล้วก็เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ velocity curve ก็จะมีให้เลือก normal soft hard อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อย่างผมเองเนี้ยบางทีผมรู้สึกว่าเอา Yamaha MODX Plus เนี่ยไปเล่นกับเพื่อสลับสับเปลี่ยนบ้างนะครับ บางทีก็เปลี่ยนไปใช้ Montage บ้างบางทีก็ใช้ MODX Plus บ้างนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยบางทีอ่ะภาค Output ค่อนข้างจะมีความแตกต่างนะครับ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ ให้เราไปที่ตรง Audio นี่นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะมีเพิ่มความดังของตัวเครื่องนะครับ ก็คืออันนี้เพิ่มทั้งเครื่องเลยนะครับ จากปกติอาจจะตั้งค่าเป็น0นะครับ ผมก็ตั้งเป็นบวก6บ้าง บวก12บ้างนะครับ แล้วแต่งานแล้วแต่สถานที่นะครับ และทีนี้นะครับสำหรับผมเองอ่ะเวลาบางทีมีการต้องเอาคีย์บอร์ดนะครับ หรือเจ้า Yamaha MODX Plus ตัวนี้ออกไปบันทึกเสียงข้างนอกนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่เราห้ามลืมนะครับ ก็คือไปตรง MIDI I/O นี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น MIDI in out USB นะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้แค่สาย USB เส้นเดียวนะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเจ้าคีย์บอร์ด Yamaha MODX Plus ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้ง Audio Interface นะครับ แล้วก็เป็น MIDI Control ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราเล่นเข้าไปเนี่ย ก็คือเอาเสียงเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ โดยไม่ต้องมี Audio Interface ตัวอื่นแยกออกมานะครับ แล้วในช่วงต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเสียงเด่นๆนะครับ ที่ผมก็ใช้อยู่บ่อยครั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยนะครับ สำหรับ YAMAHA MODX Plus ตัวนี้นะครับ ก็คือเหมาะกับทุกคนเลยนะครับ ที่อยากจะเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับสำหรับเอาไว้เล่นวงนะครับ หรือว่าใช้ทำเพลงอยู่ที่บ้านนะครับ ใช้อัดเพลงนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งนะครับ ในตัวนี้ก็เป็น Workstation ใช่ไหมครับ มีฟังก์ชันครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำ loop กลองทำเสียงนะครับ หรือเนี่ยที่สำคัญก็คือยังจะ sampling เสียงจากข้างนอกนะครับ เข้ามาเป็นเสียงในคีย์บอร์ดได้อีกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบครันนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันกับ Yamaha Montage นะครับ ที่เป็น flagship ของ Yamaha นะครับ ซึ่งตัวนี้ด้วยราคาแล้วก็น้ำหนักนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะ จับต้องง่ายนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันครบเสียงครบนะครับ มีหมดนะครับ ตั้งแต่เสียงอะคูสติกนะครับ เสียง synth เสียงเครื่องเป่า เสียงอะไรกีตาร์อะไร มีหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Yamaha MODX Plus นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 6 7 หรือ 8 นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่าอยากมาลองนะครับ ได้ที่ Music Me นะครับ หรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปตัวนี้แล้วนะครับ และรู้สึกว่าชอบนะครับ อยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับ ก็แค่กด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน Channel Music Me นะครับ ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ